สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิ่งตะเวนตกดิน ตะเวนตกดิน บรรยากาศต่างจังหวัดที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา บรรยากาศชุมชนหมู่บ้าน ชนบท เนี่ย มันเป็ดกับเป็นตาอยู่เป็นตาอยู่ได้พี่น้อง <laughs> เว้าก็เว้าถอน มันก็เป็นตาอยู่มันก็ต่างจังหวัดเนาะบ่ได้เปรียบเทียบว่าแต่ละภาคนะหมายถึงว่าต่างจังหวัดมันเป็นตาอยู่กูอยู่ในเมืองจังซี่แหมบ่ได้ว่าอยู่ทางเหนือดีกว่าภาคนั้นภาคนี้นะบ่แม่นนะหมายถึงว่า มาอยู่หม้องนี้มันก็เป็นตาอยู่อะมันเป็นตาอยู่มัน อันนั้นแหละ นะมันเป็นตาอยู่ แม่นแท้แบบ เบิ่งดู ชุมชนในหมู่บ้านนะ เบิ่งเนี่ยบ้านเก่าๆบ้านเก่าๆที่จริงมันมีเสน่ห์นะถ้าเผื่อว่าเราซ่อมบ้านให้มันอยู่คงอยู่ในสภาพแบบนี้ได้เนี่ย มันจะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นชนบทได้เลยได้ดีเลยนะบ้านหลังนี้ เนี่ยย่างเล่นอยู่จังซี่เลยพี่น้องย่างเล่นตามหมู่บ้าน ซอยแถวๆนี้แหละ เบิ่งท้องฟ้าท้องฟ้ากำลังงาม อย่าเดินมาดูต้นมะม่วงก่อนดูกับคุยกับชาวบ้านก่อนนะคุยทักทายคุยกับชาวบ้าน ลุงเซียนทำอะไรกัน ขอถ่ายรูปต้นมะม่วงหน่อยนะ
ครับผมเอาเลยครับ
โอ้มันดกจังเลยมะม่วงอะไรเนี่ย มะม่วงอะไรอ่ะ มะม่วงอะไรเอ่ย น้ำดอกไม้หรือเปล่า
ยี่ห้ออย่างมะม่วงยี่ห้ออย่าง
ฮะ
มันเป็นรุ่นเก่านะสมัยไหนมะม่วงเนี่ย
มะม่วงโบราณเหรอ
มะม่วงโบราณ
อ๋อมีหน้ามันใส่ชุดโบราณอยู่เนาะ
แม่ถูก
<laughs>
แต่เวลานี่สุกก็หวานนะ
เอาเป็นสุกหวานเหรอ
หวานครับ
อ๋อ บ้านลุงเซียนนี่ก็น่าอยู่นะเนี่ย
เก็บกิ่งไม่รู้อะไรบ้าง
ฮะ อ๋อมันเสียบกิ่ง มีต้นโบราณแต่เสียบกิ่งไปเสียบกิ่งมา ก็หลายๆสายพันธุ์ก็เลยได้เป็นต้นมะม่วงสปะมันก็ อ๋อ ทำอะไรกันเนาะเนาะกินข้าวกันเหรอ
สงกรานต์สงกรานต์
<laughs> สงกรานต์สงกรานต์ตามสบายเลยตามสบายเลยผมกำลังจะไปธุระจะคุยกับบ้านลุงเซียนอยู่เนี่ย อ๋อนี่เนี่ยแต่ต้นเสี้ยวอันนี้ผักเสี้ยวใช่ไหมลุงเซียน นี่ผักเสี้ยวนี่ ถ้ามันอ๋อมันแก่แล้วมันเด็ดมันไม่ได้เด็ด ผักเสี้ยวเท่ามันต้องเอากิ่งออกมั่งมันจะได้แตกยอดเนาะนี่ไงมียอดอยู่ ผักเสี้ยว อือหือ ผักเสี้ยว นี่ผักเสี้ยว แต่เหมือนผักส้มเสี้ยวที่อีสานเลยนะผักส้มเสี้ยวมันจะเปรี้ยวอันนี้มันไม่เปรี้ยว ผักละผักขาบ้านเฮานั่นแหละ ผักละผักขาบ้านเฮา อ๋อขออยู่สัก4-5 นาทีแล้วก็จะลงแล้วครับผม ทักทายมาเปิดโอ้ขอบคุณ18ล้านดวงตามาดูฟ้าที่พะเยานะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยากำลังสวยเลยนะเมื่อกี้ฝนทำท่าจะตกแต่ไม่ตก ลงเม็ดมาปอแปะปอแปะแล้วก็หยุดไปฟ้าก็เลยค่อนข้างที่จะสวย อือหือ พอดีกำลังจะไปธุระ แล้วก็รอญาติๆก่อนเมื่อไรเราจะพร้อมไปนี่ รถซาเล้งกับรถประจำถิ่นของคนต่างจังหวัดไปไหนมาไหนเอาตรงนี้มันบรรทุกของได้เยอะไม่ใช่แค่ นี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา มอเตอร์ไซค์ห้าง <laughs> อะไรนะ ไม่ได้เอาซาเล้งไปไหนหรอกจะเอารถเครื่องนี่แหละไป ไปด้วยกัน เขาบอกว่า จะไปธุระเอาซาเล้งไปก็ได้ สวัสดีครับอ้าวไปไหนอะ ซื้อของนะอ๋อสบายดีก่ะ เจอคนรู้จักทักทายกันธรรมดาปกติ <laughs> ถ้าเดินไปตรงนั้นจะมีน้องหมาเห่าเนี่ยจะไปเป็นไรไหมน้องหมาเห่าเนี่ย แต่น้องหมาเห่าเวลาเราเล่นเขาอะ เขาก็จะเล่นด้วยบางทีก็เห่าบ๊อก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 กับตัวเล็กๆอะชิวาว่ามั้ง เนี่ยดูบรรยากาศ ท้องฟ้าของอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาแต่กำลัง จะไปทำธุระ อันนี้ต้นกฐินมาดูต้นกฐินกฐินริมรั้ว ใครไม่เคยเห็นต้น ใครไม่เห็นเคยเห็นต้นไอเนี่ยนะ แก้วมังกรแก้วมังกรนี่เป็นแบบนี้แก้วมังกรแต่เวลามันออกดอกก็สวยนะดอกออกสวยแล้วก็ลูกมันก็สวยสวย อ๋อเห่าได้ห้ามร้องก็สวัสดีครับสาวเมืองสิงห์ เห่าได้แต่ห้ามร้องอ๋อ เดี๋ยวได้ไปเจอน้องหมากันอันนี้ชะอม ไอ้ได้ยินเสียงอะไรรู้ป่ะได้ยินเสียงอึ่ง ยินเสียงอึ่งจะอยู่ได้ไม่นานอยู่แป๊บเดียวกลับมาจะไปธุระเสียงอึ่งอ่าง เดี๋ยวไปเจอน้องหมาก่อนเจอน้องหมาก่อน ปกติมาก็จะวิ่งวิ่งมาเห่าตรงนี้ ปานิวสวัสดีครับผม ปานิวมาทำงานที่นี่แล้วเหรอ มาช่วยงานที่นี่แล้วเหรอ โอ้ฝนตกหนักเลยเหรอ อ๋อวันนี้มาช่วยงานที่นี่ ขายของ อะไรนะป้า ป้าของป้านิ่วขายเอง
ค่ะ
อ๋อเห็นอ๋อขายเอง
ขายเองป้า
อ๋อเห็นไหมใครมาใครผ่านมาตรงนี้มาอุดหนุนของป้านิ่วได้นะขายเส้น ขายเส้นขาย
อย่าง
เครื่องปรุง มีห่อมีอะไรนะ หอมแดง
แดง
ผงนัว ผงนัวแป้งนัวแล้วก็น้ำปลาร้า โอ้ โหเปิดกิจการเองแล้วใช่ไหมป้านิ่ว
ค่ะ
โอ้น่าสนับสนุนนะครับผมนี่เจ้าของกิจการเขาก็ อยู่ได้ด้วยสวัสดีครับป้านิ่วปีนี้อายุเท่าไหร่
75
75 75เห็นไหมคนอายุ75เขายังสามารถที่ ทำตรงนี้ได้เลยทำธุรกิจค้าขายเล็กๆน้อยๆแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ช่วยเป็นลูกน้องขายปลา
อ่า
มานานยังมาเกิดเปิดกิจการเองนานยัง
5 เดือนแล้ว
5-6 เดือนแล้วเพราะว่าเจ้าของปลาขายมั่งไม่ขายมั่ง โอ้รายได้เราหายเนาะบางทีหยุดไปเดือนเงี้ยหยุดไปอาทิตย์เงี้ย
<laughs> หยุดแต่อาทิตย์ก็หมดเอง
เป็น หมดประเด็นที่แบบ เอ่อ ร้านปลาเผาบางทีก็หยุดงานธุระปะปังเขาก็ต้องนะอยู่ตรงนี้แกขายได้ทุกวัน โอ้มีไข่ด้วยป้านิ่ว
นี่ค่ะ
ไข่ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ป้านิ่วรับสแกนไหม
ไม่รับ
โอ้ย
รับไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
รับเป็นที่ไหนอ่ะ
โอ้ป้านิ่วรับไม่เป็นไม่งั้นก็จะเหมาไอ้นี่ให้แกอยู่ โอเคขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันไลฟ์ต่อไปไม่เจอน้องหมาแล้ววันนี้น้องหมาไม่ยอมออกมาเลยนะขอบคุณ นะครับผม